ชื่อแอนนาค่ะ คุณณัฐาพรจริยนันท์ค่ะ เป็นผู้รับเหมาในโรงพยาบาลวิภาวดีค่ะ เบเยอร์เหรอคะ ใช้เป็นประจำอยู่แล้วค่ะ
สันติเสถียรการที่ปรึกษาฝ่ายช่างอาคารโรงพยาบาลวิภาวดีครับใช้สีเบเยอร์ในการก่อสร้างอาคารโรงพยาบาลวิภาวดี
กำจัดโคโรนาไวรัสได้เลยเหรอคะ มันยังไม่มีใครมีอะค่ะ พื้นที่ที่โรงพยาบาลเนี่ยมันเป็นที่ที่ต้องปลอดเชื้อ การที่มีสีที่กำจัดไวรัสได้เนี่ย ซึ่งก็น่าจะตอบโจทย์ของโรงพยาบาลได้ดีค่ะ
ได้ทำการทดสอบสีชนิดนี้ในห้องที่มีความเสี่ยง
สงสัยว่ามันจะแอนตี้ไวรัสได้ยังไง น้องๆก็มาทำ swab test ให้ดู แล้วเดี๋ยวจะรอดูค่าว่าผลออกมายังไงอะค่ะ
จากการที่ได้ทดลองแล้วเนี่ยก็พบว่าสีมีประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อภายในโรงพยาบาลได้เป็นอย่างดี
รู้สึกมั่นใจมากขึ้นในการจะมาใช้ในพื้นที่ดังกล่าวนะคะ ก็จะไปใช้ในเครือที่ได้รับงานในส่วนของโรงพยาบาลหรือแม้กระทั่งบ้านที่ มีผู้พักอาศัยที่ต้องการแบบคลีนมากๆ เพราะเนื่องจากราคาก็ไม่ได้ต่างจากที่ใช้ของเดิมมากเท่าไหร่อะค่ะ
จัดการไวรัสด้วยโกไอออน